แต่มันงามมันตั้งอยู่ได้
เมื่อจะทำการนำเสนองาน ไอ้ป๊อปมานี่ก่อน
หาปลั๊กไม่เจอ
เมื่อจะทำนำเสนองาน เอายาดมซุปจมูกหน่อยสิ
มาได้ครับ
กลุ่มนี้ทำอะไรคะ
ฮะถามผมเหรอ ฮะถามผมเหรอ
ใช่
ฮะถามผมเหรอทำกระถางต้นไม้อัจฉริยะ Smart IoT
โอ้ มันใช้ยังไงคะ
เป็นกระถางต้นไม้ที่ออกแบบสำหรับคนว่างนะครับ
คนว่าง
มันต้องว่างจริงๆนะครับ ตามภาษาของผมเองหรือว่าของผมเนี่ยไม่ได้มาสายนี้โดยตรงของผมเป็นสายเล่นเกมโดยเฉพาะผมได้วิจัยและออกแบบกับเพื่อนที่เรียนวิศวะโยธามาด้วยกันว่าเฮ้ยไอตูนมึงหาอดิเรกทำดีกว่าวะอยากปลูกต้นไม้ไหมได้ครับจัดให้ผมก็เลยได้
อืม
ช่วยกันทำตัวนี้ขึ้นมาเป็นกระถางต้นไม้โดยส่วนประกอบอย่างแรกก็คือส่วนนี้เป็นโถเก็บน้ำที่จะพ่วงต่อกับตัวปั๊มน้ำเล็กๆก็จะมีตัววัดอุณหภูมิตรงนี้
อืม
ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับนะเอาครูเข้ามาดูครับครูเข้ามาดูเอาให้มันแล้วใจครู
เห็นแล้วเห็นแล้ว เออ
แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นตัวปั๊มน้ำก็คือเราจะไม่ได้แบบให้มันน้ำกระฉอกนะถ้าสมมุติว่าเราเอาต้นไม้มาวางในบริเวณนี้ในอ่างอย่างนี้น้ำก็จะไม่ล้นลงบ่อ
อือฮึ อืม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 
เพราะว่าเรามีฐานรอง น้ำอันนี้เราก็จะปักไปในดินเลยประมาณนี้ถ้าสมมุติเป็นต้นไม้อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็ ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ว่านี่คือตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นดิน วัดความชื้นดินเนี่ยคือเราจะปักเข้าไปในดินโดยตรงนะอันนี้ก็ทดลองเรียบร้อยยังมีเศษดินอยู่เลยนะ
อือฮึ
แน่นอนว่า ปั๊มนะเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับถ้าเราจับตัวนี้มันจะไปพ่วงกับไอตัวมอนิเตอร์ด้านในซึ่งเราพ่วงวงจรเดี๋ยวให้ครูดูวงจรก่อนนะฮะ ก็แน่นอนว่าวงจรอาจจะเละเทะนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเราจัดสายอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันอันนี้เราเร่งรีบทำงานแบบสุดความสามารถละ ถ้าในการเติมถ่านเติมอะไรอย่างงี้เราก็ใช้ power bank พ่วงกับสาย micro USB 2 ตัวใช้โหนดเป็น MCU 8266 นะครับแล้วก็จะมีตัว solenoid ตัว relay จะอยู่ในนี้ด้วยนะ แต่ผมก็สามารถเปิดได้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนึงแต่จุดไฮไลท์ของมันก็คือตัวจอครับ ตัวจอเนี่ยอันนี้คือผมยังไม่ได้ปักดินนะ อันนี้คืออุณหภูมิเรายังไม่ได้อันนี้นะครับ เรายังไม่ได้แบบว่ามันว่างเปล่า จะสังเกตได้ว่าถ้าเราจับมันก็จะเปลี่ยนสีหน้าก็เหมือนเขาว่ามันจะวัดความชื้นนะครับตอนนี้คือไม่มีความชื้นไม่มีอะไรเลยเป็นอุณหภูมิปกติก็น่า
ว่าง
ลองจับ
จะเศร้า
ลองจับเลย
ถ้าเราจับก็
หน้ายิ้ม อันนี้เซ็นเซอร์ทำงานใช่ไหม
หน้ายิ้ม ใช่เซ็นเซอร์ทำงานปั๊มน้ำก็จะหล่นด้วยนะ
อือหือ
อ่า ก็จะประมาณนี้มันก็จะรินน้ำเรื่อยๆนะครับ
โอเคเลิศละทำนานไหมคะ
ทำประมาณ นานไหมอยู่ที่10 สัปดาห์ได้
10 สัปดาห์
อืม
อืมป๊อปเปอร์
ทำ10 สัปดาห์
แล้วป๊อปเปอร์ทำอะไรบ้างคะป๊อปเปอร์
แรงงาน
ทำรายงาน
ไอ้นี่ทำรายงานกับจัดหาวัสดุอุปกรณ์ต้นไม้มาให้
อ๋อโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปติดตามนะคะว่า
วันพุธวันพุธวันพุธ
วันพุธสิเออวัน
วันพุธวันพุธวาง
วันพุธ
พุธเดี๋ยวเรา
คาน
วันพุธ
ไปติดตามอีกทีหนึ่งว่ากระถางต้นไม้อัจฉริยะนี้ จะขายในเชิงพาณิชย์เท่าไหร่ไปติดตามวันพุธเลยจ้าทุกคน
อ่า ครูมาดูครับ ยัง